พี่น้อง ลมอีหลีเนาะ ผู้
แต่เก่าก็ในนี่แหละ เฮาบ่พรลงคลิปในนี่แหละ
โอ้ หม่องนี้บ่
เอาไม้แหย่ขึ้น
<laughs>
จักไม่ใช่กระตุกเขาตอก เอาไว้เพิ่นเขาลงคลิปมันได้ฮะ ตุกอันน่ะ
พุ่นบ่ เอาโทรศัพท์ขึ้นไปเทิงพู้น
โดย เพิ่นใช้ไว้โทรศัพท์นะหั่น
โอ้
ได้หลง
ถึกแท้พี่น้องเนาะ ผู้
เขาบอกสัญญาณอันนี้แหละ เขาขึ้นปีนขึ้นต้นกระดาว
ขึ้นกกระดาว คือไป โดย ลงคลิปพุ่นบ่
โดย
แหย่ไข่มดแดงพุ่นเลยเนาะ
โดย
<laughs> เฮ้ย พี่น้องเอ้ย
เห็นหุ่งเพิ่น
โดย โดย
ย่าน น้องก็ย่านไฟไหม้ พออยู่ในเฮือนแน่ เพิ่นบ่เห็นหุ่ง จักสิไปทางใด
โดย
ไฟเบิดแฮงอีหลี คนแถวหมดบ้านมาหุบก็บ่แพ้
ถือว่าไหม้หลายเติบเลยพี่น้องเนาะ ทั้งเฮือนตรงข้ามใกล้เฮือนประตูโจยแต่ก่อนเนาะพี่น้องนะ ผู้หลังนั้นเนาะ คือเหลือแต่ต่อบัดนี้เนาะ
แม่น ยังเหลือแต่เหล้าและ
บัดนี้เหลือแต่เล้าข้าวบัดนี้
โดย
แม่นบ่เล้าข้าว
แม่น แม่น
กราบสบายดีเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวสาลี ชาแนล อีกแล้วพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฮะ พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานประตูโจยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคือเก่าเนาะ คลิปที่สองพี่น้องเนาะ วันนี้ก็มีเครื่องครัวเนาะพี่น้องเนาะ มากับบ่าวแสนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเครื่องครัว เป็นน้ำปูน้ำปลา ปลากระป๋องกระป๋องเนาะ มามอบให้ทางบ่าวสายฝนและก็ตู้โจรเนาะ เป็นเครื่องใช้ในครัวเนี่ยพี่น้องเนาะ หลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิไปหาเบิ่งบริเวณเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณในเฮือนซานบ่าวสายฝนก่อนพี่น้องเนาะ ก็สิลมๆ พี่น้องเนาะ ลมแฮงๆ พี่น้องเนาะ มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเนาะ ต้องไปถามไถ่ทางบ่าวสายฝนก่อนพี่น้องเนาะ ว่าเฮ็ดหยังอยู่เด้ตอนนี้เนาะ ทางบ่าวตู้โจยก็ยังบ่ทันได้มาพี่น้องเนาะ ทันได้มาแต่ไปหากันคือเนาะ เด้อ ลมห่วยๆ อีกเลยเนาะ สบายดีเด้อ เฮ็ดหยังเด้บ่าวสายฝน สบายดีเด้อเนาะ เฮ็ดหยังเนาะ สวน
น้องว่าอันนั้นในผัก
โอ้หว่านในผัก
น้ำมาไปหมด
โอ้อันนี้เฮ็ดสวนผักบ่
โดย
โอ
เมื่อนั้นวานอันน่ะในผัก
้
หอมแล้วก็ผักกาด ว่าฝนตกน้ำมาไปพุ่น
น้ำมันพัดไปพุ่นเบิดเลย
โดยน้ำมาไปหมดแล้วบ่มีหยังเดือแต่ผักบัวนี่แหละ ผักบัว
อันนี้คือทางบ่าวสายฝนปลูกเองเด้อบ่
โดย
มีปลูกอย่างแน่ปลูกหมากพริกบ่
หมากพริกต้นมะเขือต้นหนึ่ง
หมากพริกมะเขือ
นะต้นชมพู ต้นมะขาม
โดยปลูกมะขามพร้อมพอได้อยู่ได้กินเนาะโอ้แต่ว่า ใส่ต้มอกต้มอึ่งในเรื่องเลยเนาะมะขามส้มบ่คือมะขามบาน
ขามหวาน พูด
หลายปี
ต้นกอหน่อไม้อยู่พุ่น
อาศัยว่าหลายปีพี่น้องเนาะเพื่อสิใหญ่ครับ
เด้อ
พอได้อยู่ได้กินเนาะทางบ่าวสายฝน ปุ๋ยกับปุ๋ยธรรมชาติพี่น้องเนาะ ว่าขี้งัวขี้ควายนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ขี้ควายแล้วน้องแหละ
<laughs> โดย
ใช่
กับปุ๋ยธรรมชาติเลยพี่น้องเนาะแบบธรรมชาติเลย
บ่ได้ใช้ปุ๋ยให้มันเป็นธรรมชาตินี่แหละ
บ่ได้แบบ บ่ได้ใส่สารเคมีเนาะพี่น้องเนาะใส่แบบปุ๋ยธรรมชาติเฮาเลยคือ
เด้อ
สูตรขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละเนาะ ก็งามได้พี่น้องเนาะแต่ว่าสูตรขี้งัวขี้ควายนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
หัวสิงไข่ก็งามดีอยู่
โดยแต่ว่ามัน ออกเนาะแต่ว่านี่มันน้ำมันขังเนาะ
เด้อ
น้ำมันขังนะมันหักมันหัดเด้ดินหัดพี่น้องเนาะดินหัดแต่มัน แน่นแต่มันออกยาก ปลูกได้จักมื้อแล้วใช่
ตัวนี้ปลูกแต่หึงแล้ว จักเท่าไรเดือนละ2 เดือนละ
หัวสิไคกำลังปรุงเนาะกำลังสิ ออกคักพี่น้องเนาะหัวสิไค เถอะพี่น้องเนาะ
ไปเลาะเบิ่งต้นกอหน่อไม้
ป่ พาเลาะเบิ่งดูเนาะแต่บริเวณนั้น ในเฮือนนอกเฮือนพี่น้องเนาะ โอ้ยไอ้บ่าวสวัสดีก็ได้ ตัวมื้อนี้ก็ โอ้ปลูกหน่อไม้เนาะ ติดแล้วหน่อไม้เนาะ
ได้
โอ้ ทางบ่อแสนบ่ปลูกนี่
น้อง น้องปลูก
โอ้บ่อแสนบนปลูก
เนาะ
โอ้เนาะ
ติดแล้ว
กอหน่อไม้เป็นน้องสองกอเนาะ
หน่อไม้ไผ่นี่หน่อไม้เลี้ยงนอก แล้วก็ต้นมีต้นมะพร้าวแน่
ต้นมะพร้าว
เดี๋ยว ต้นนั้นบ่าวแสนเลยปลูกต้นนี้น้องเลยปลูก
โอ้ ต้นโตใกล้กันติดนั่นน่ะ
เดี๋ยว
บ่าวแสนปลูกเป็นหยังไงเนาะ
เพิ่นเอามาให้แหละก็เลยปลูกเลย
โต
ล่มขนาด
โอ้ยพี่น้องล้มอยู่ดีเนาะผู้
แต่เก่าก็ในนี่แหละเขาบอกพรลงคลิปในนี่แหละ
เออมองนี่บ่
เอาไม้แย่ขึ้น
<laughs>
ຈັກໄມ່ໃຊ່ກະຕຸກເຂົ້າຕອກ ເອົາໄວ້ເພິ່ນເຂົາລົງຄລິບມັນເດ້ຫາ ຕຸກອັນນາ.
ພຸ້ນບໍ່? ເອົາໂທລະສັບຂຶ້ນໄປເທິງພຸ້ນ.
ໂດຍ ເພິ່ນໃຊ້ໄວ້ໂທລະສັບນະຫັ້ນ.
ໂອ້
ເດ້ຫຼົມ
ເຜືອກແທ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້
ເຂົາບອກສັນຍານອັນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນປີນຂຶ້ນຕົ້ນກະດາວ.
ຂຶ້ນກົກກະດາວ ຄືໄປ ໂດຍ ລົງຄລິບພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ແຍ່ໄຂ່ມົດແດງພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ສັນຍານມັນບໍ່ແຮງ ຕ້ອງປີນ
ໂດຍ ໂດຍ
ຕົ້ນໄມ້
ຕ້ອງຂຶ້ນໝ່ອງທີ່ສູງເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຍັງຢູ່ເດ້ ຍັງ
ເອົາ ຍັງມີອີກບໍ່?
ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ເພິ່ນຊື້ໃຫ້ປູກ. ຖ້າວ່າມັນເປັນກະພໍໄດ້ກິນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຕົ້ນໝາກນາວ ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງ.
ອໍ ຕົ້ນໝາກນາວ ຕົ້ນໝາກຫຸ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຜັກ
ຜັກຕິວ ຕົ້ນ
ຜັກຕິວ. ນີ້ກໍນ້ຳກອກ ລອງໂຍມດູ ສາຍຄັກກວ່ານ້ຳກອກນີ້ ຈວກຈາກ ຈວກຈາກດູຫາ. ໂອ້ ບາດດຽວອອກເລີຍເນາະ.
ແຮງຢູ່.
ໂອ້ ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນີ້ເດ້ໄມ້ທີ່ວ່າເພິ່ນຕັດມາເຮັດຕິບເຂົ້າ.
ເອີ ອັນໄມ້ປະຕູໂຈຍຕັດມາເຮັດຕິບເຂົ້າ. ໂອ້ ໄມ້ອັນນີ້ບໍ່ທີ່ວ່າເອົາແຕ່ຕິວນະ?
ໄມ້ຕົວນີ້ແຫຼະ ມັນຫ່ຽວ.
ຖືວ່າປະຕູໂຈຍສານຕິບເຂົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ສານ ມື້ນີ້ໄປການອຶ່ງຢູ່ທັນມາ.
ຍັງບໍ່ເຫັນເພິ່ນມາເລີຍ.
ໃສ່ໄດ້ອຶ່ງຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນ
ຕົ້ນມະມ່ວງນີ້ກໍໃຫຍ່ແລ້ວ ແບບໄປກິນ
ໂດຍ ໃບມັນ. ອັນນີ້ຕົ້ນຫຍັງຊະນີ້?
ຕົ້ນມະມ່ວງ.
ຕົ້ນມະມ່ວງ.
ສຸດທ້າຍຜູ້ຕົ້ນນັ້ນນະ ສົ້ມໂອ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ຝົນຕົກບໍ່ ບ່າວສາຍຝົນ ມື້ເຊົ້ານີ້?
ຕົກ ຕົກໜ້ອຍດຽວນັ້ນກໍເຊົາ. ຝົນຕົກບໍ່ແຮງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ທີ່ວານນີ້ ໂຫ ຈົນຢູ່ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ລົມ.
ໂດຍ.
ມາຈາກຜາເດືອງ ຜາເຫຼື້ອມ ຜາດັງ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເຕີ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເຫັນທາງອັນບ່າວສາຍຝົນເນາະ ວ່າລົດຖີບເພວ່າຊັ້ນເນາະ ມັນເພຢູ່ໃສບ່າວສາຍຝົນບໍ່?
ບີມັນແຕກເດ້. ໃຫ້ໄປປ່ຽນນີ້ກໍຊິໄປປ່ຽນຢູ່ໃສ ມັນບໍ່ມີຮ້ານສ້ອມແປງລົດຖີບ.
ໂອ້
ມີແຕ່ຊື່
ມັນເພຢູ່ໃສ?
ມັນເພຢູ່ທີ່ບີມັນແຕກ.
ໂອ້ ບີອັນໝ່ອງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຕ້ອງໄປແປງຢູ່ຮ້ານເນາະ.
ໂດຍ.
ແປງຢູ່ຮ້ານ ເພາະວ່າຢູ່ຮ້ານອາດຈະມີບີມາ.
ຖ້າຊື້ບີມາໃສ່ເອງກໍໄດ້ເນາະ.
ມັນກະໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີເຄື່ອງມືເດ້ ມີ
ແມ່ນ ບໍ່ມີເຄື່ອງມື.
ຖ້າຕ້ອງເຮົາມີເຄື່ອງມື ຕ້ອງມີກຸນແຈ.
ຕ້ອງເອົາໄປຮ້ານ.
ຕ້ອງໄປຮ້ານຄືເກົ່າ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າມີກຸນແຈ. ອໍ ແຕ່ເຮືອນແຕ່ແລ້ວນອນນີ້ເນາະ ແຕ່ກີ້ເນາະ.
ແຕ່ກີ້ກໍຫ້ອງນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ອັນນີ້ຫ້ອງປະຕູໂຈຍ.
ພໍ
ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຟັງປະຕູໂຈຍດີດກີຕາກັບດີດພິນໃຫ້ຟັງຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າບັດໜ້າບັດໃນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິໃຫ້ປະຕູໂຈຍດີດກີຕາໃຫ້ຟັງ.
ເພິ່ນເອົາໄວ້ຢູ່ຫ້ອງເພິ່ນ ເພິ່ນລັອກໄວ້. ກີຕາພິນ.
ບ່າວສາຍຝົນກໍດີດເປັນບໍ່?
ບໍ່ເປັນ. ບໍ່ເຄີຍຫຼິ້ນ.
ເຄີຍເບັດ ເຄີຍຮຽນ ເຄີຍຈັບ ເຄີຍດີດຢູ່ບໍ່? ປະຕູໂຈຍກໍສອນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ລາວບໍ່ໄດ້ສອນ. ນ້ອງບໍ່ເປັນ ບໍ່ຈັບຊ້ຳ.
ບໍ່ລອງດີດເບິ່ງກະລາມັນເປັນບໍ່?
ດີດກໍບໍ່ເປັນ ແບບວ່າມືມັນບໍ່ລຶ້ງກັບ
ບໍ່ລຶ້ງເນາະ ກັບ ແມ່ນ
ມືມັນແຂງ ມັນບໍ່
<laughs> ພີ່ນ້ອງເນາະ ລົດຖີບຮ້າງ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຂີ່ເນາະ.
ປີມັນແຕກ.
ນີ້ກໍເປັນຫຼັງ ດ້ານນີ້ເຮົາກໍນອນຢູ່ບໍ່ ບ່າວສາຍຝົນ?
ຖ້າອັນນັ້ນມື້ໃດຮ້ອນກໍມີນອນ ນອນຄືກັນ.
ຖ້າບໍ່ໄດ້ນອນເຮົາກໍນອນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ນອນຫັ້ນກໍນອນນີ້.
ໂດຍ ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ກິນເຂົ້າຍັງມື້ນີ້?
ປົ່ນຂຽດກົບ.
ການເມື່ອຄືນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ອຶ່ງກິນໝົດແຕ່ເຊົ້ານີ້.
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບບໍ່ອຶ່ງ?
ປະມານຢູ່ 10 ໂຕ 15 ໂຕນີ້ແຫຼະ.
ອຶ່ງອັນບໍ່ ອຶ່ງເຜົາບໍ່ ຄືອຶ່ງໃໝ່
ໆ? ອຶ່ງເຜົາ ອຶ່ງອັນນະ.
ອຶ່ງຢາງບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນໝ່ອງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ກໍເຮືອນຄົວເພິ່ນໄວ້ຖ້ວຍໄວ້ໝໍ້.
ໝ່ອງແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ພາເຂົ້າບໍ່ຢູ່
ບໍ່ ມື້ນີ້ພໍດີວ່າມີທຸລະຢູ່ທາງບ້ານພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີວ່າທາງພະອາຈານເນາະ ຊິເຂົ້າມາ ຂ້າມມາແຕ່ຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປຢ້ຽມໄດ້ຊົມພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າບັດໜ້າບັດໃນພຸ້ນແຫຼະ
ມື້ໃໝ່ເນາະ.
ແມ່ນ ມື້ໃໝ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິໄດ້ເຂົ້າໄປຫາທາງເບົານ້ອງອາເບີຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກັບອ້າຍແກ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າວ່າໄດ້ເຂົ້າໄປທາງໃນຊຸມບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ເປັນຈັ່ງໃດເພິ່ນຄືວ່າເອີ້ນໃນຊຸມບໍ່?
ບ້ານຈຸດຊຸມ.
ໂອ້ ບ້ານ ໝູ່ບ້ານຈຸດຊຸມ.
ຈຸດຊຸມລຸ່ມທ້າຍເດ້ ຈຸດຊຸມລຸ່ມທ້າຍ.
ອັນນີ້ໝູ່ບ້ານຫຍັງຊັ້ນນະ ບ່າວສາຍຝົນ ຂໍອະນຸຍາດຖາມ.
ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າສະໜູນ ສະໜູນໄຊ.
ສະໜູນໄຊ.
ໂດຍ.
ເມືອງ
ເມືອງພະລານໄຊ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ເມືອງພະລານໄຊ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແບບແຍກເປັນ
ເປັນຕົວບ້ານຊື່ໆ
ຕົວບ້ານຊື່ໆ.
ໂດຍ ແຕ່ເມືອງໃຜເມືອງມັນ ແຕ່ແຂວງບ່ອນດຽວຫັ້ນແຫຼະ.
ແບບຄືແຂວງສະຫວັນນະເຂດພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບ
ໂດຍ
ເມືອງເຊໂນເນາະ ແບບດຽວກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍພຸ້ນແຫຼະ ເຂົ້າສູ່ເມືອງພີນບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຖວທາງພະລານເມືອງພີນ.
ນ້ອງກໍບໍ່ເຄີຍໄປເມືອງພີນ ຈັກໄກຊ່ຳໃດ.
ເຄີຍໄປໄກ
ເຄີຍໄປ ເຄີຍໄປແຕ່ສີທະມວກ ເຄີຍໄປຢູ່.
ອໍ ສີທະມວກ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໄປໃສສີທະມວກ ເຮັດວຽກບໍ່?
ໄປເຮືອນປ້າເດ້. ປ້າຂ້ອຍມີຢູ່ໃນສີທະມວກ.
ຢູ່ສີທະມວກ
ທາງຊົນ ເຂົາຊົນລະປະທານຫັ້ນເດ້.
ໂອ້
ທາງເຂົ້າບ້ານປາເລັກ.
ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງບ່າວສາລີກໍໄປເລື້ອຍຢູ່ເນາະ ທາງສີທະມວກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <coughs> ໂອ້ຍ ຕາຍ ກໍເຫດແທ້ນີ້ ເປັນ ເມື່ອຄືນນີ້ກໍດີໆຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກໂລດ ຄໍແຫບບາດນີ້ ຄໍແຫບແລ້ວກໍເປັນໄອມາເລີຍ ຄັນຫຍາບໆ
ແຖວບ້ານກໍຫຼາຍເປັນໄອ.
ຊ່ວງນີ້ກໍຄົນເປັນຫວັດເປັນໄຂ້ກໍຫຼາຍເດ້
ຫຼາຍຊ່ວງນີ້ ເຕີບຢູ່.
ບໍ່ວ່າແຕ່ເດັກນ້ອຍ ຜູ້ໃຫຍ່ກໍເປັນຄືກັນ.
ຜູ້ໃຫຍ່ກໍເປັນໝົດ ມັນບໍ່ໄດ້ເລືອກວ່າຜູ້ນ້ອຍຜູ້ໃຫຍ່ ເຂົ້າໄດ້ໝົດ ພະຍາດຊຸມື້ນີ້.
ເຈົ້າ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ອາກາດຟ້າຝົນເນາະ ໂດຍ ປ່ຽນແປງພີ່ນ້ອງ ຄົນກໍປ່ຽນໄປຄືກັນເນາະ. ແມ່ນ. ອາກາດກໍຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຈັບຂອກເຈັບຄໍໄປໄອໄປນຳ.
ແມ່ນ.
ເປັນໃດ ວ່າສາຍຝົນກໍຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ລະວ່າ ສະບາຍດີຢູ່ລະວ່າ?
ມີແຮງຢູ່.
ຮັກສາສຸຂະພາບຈັ່ງໃດຊ່ວງນີ້ເນາະ. ວ່າອາກາດມັນປ່ຽນພີ່ນ້ອງໃນຊ່ວງນີ້ ຄືວ່າທາງວ່າສາລີກໍມາແຕ່ອາກາດໜາວເນາະ ອາກາດໜາວມາເຈີອາກາດຮ້ອນ ມັນຄືວ່າໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກໍ
ມີແຕ່ນ້ອງຊິດັງໄຟຊິໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ດັງຕາມສະບາຍເລີຍເດ້.
ໂດຍ
ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າມັນກະ ໂອ້ 2 ໂມງແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ເພາະວ່າມື້ຄືນນີ້ບໍ່ໄດ້ມາເຂົ້າ ເພິ່ນຖືກະແຈຫ້ອງລັອກ.
ໂອ້
ເຂົ້າສານຢູ່ໃນ.
ບັດນີ້ເຮັດຈັ່ງໃດຊະບັດນີ້?
ນ້ອງປີນຂຶ້ນນັ້ນ.
ປີນຂຶ້ນທັງຄືເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ບັດຈັກວ່າພໍ່ຕູ້
ຊິໄດ້ເຂົ້າສານມາເດ້ຊະ.
ພໍ່ຕູ້ໂຈອັນລືມກະແຈ
ເພິ່ນລັອກຫ້ອງ ລືມກະແຈ
ລືມກະແຈໃຫ້ບ່າວສາຍຝົນ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ຂໍອະນຸຍາດຖາມບ່າວສາຍຝົນນີ້ ອັນນີ້ເຮັດໝ່ອງຫຍັງນີ້?
ນ້ອງວ່າຊິເທໄວ້ກັນເປື້ອນນີ້ລະ ເທເອົາພີ້ເລີຍ.
ໂອ້ ອັນນີ້ເທເອງບໍ່?
ໂດຍ ເທເອງແລ້ວນີ້.
ອໍ
ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີໄມ້ສາມຫຼ່ຽມເລີຍ ກຽງກໍບໍ່ມີ ນ້ອງເອົາໄມ້ເລີຍ
ຊິເຮັດໝ່ອງກັນເປື້ອນ.
ໂດຍ ຍັງຢູ່ຊອບໜຶ່ງວ່າຊິເທໃຫ້ມັນຈວບກັນຕົວນັ້ນ.
ໂອ້ ບໍ່ ຕະກີ້ວ່າຊິເຮັດແບບໝ່ອງອາບນ້ຳບໍ່ເນາະ ດຽວສົງໄສຄືກັນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ຖ້າຝົນຕົກກໍເອົາໄວ້ທາງນີ້ກໍບ່ອນອາບນ້ຳກໍສະບາຍ.
ເຮັດໂຕ່ງຫາງລິນເນາະ ຫາງລິນແຕ່ຖັງໄວ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າມັນກໍຊິເປື້ອນເດ້ ເປື້ອນແຖວທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ.
ทางบ่าวสายฝนก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนเนาะทางบ่าวชาลีก็สิได้โจซะก่อนพี่น้องเนาะ
น้องไปเล่นเฮือนเขาน้องแล่นเมื่อแต่พู
ไฟไหม้บ่
ไฟไหม้เฮือนเด้บัดนี้มันลามมาอยู่พี่เนาะ
โอ
บัดยามเดือน้ 5ซ้ำโอ้
ช่วงนั้นกำลังหน้าแล้งเนาะเกือบไฟไหม้เรือน
เกือบไฟไหม้เฮือนน้องขึ้นไปปลุกเอาพ่อจูงเอาไปปลุกอยู่เถียงนาเขาอยู่พู้น
ช่วงนั้นประตูโจยก็ทันได้เห็นหุ่งเนาะเห็นก็มัวเนาะช่วงนั้นเนาะ
โดย โดยบ่ทันได้เห็นหุ่งเพิ่นตอน
อา
เพิ่นย้าน น้องก็ย้านไฟไหม้ <laughs> พ่ออยู่ในเฮือนแน่เพิ่นบ่เห็นหุ่งจักสิไปทางใด
โดย
ไฟเบิดแห้งอีหลี คนแถวหมดบ้านมาหุบก็บ่แพ้
ถือว่าไหม้หลายเติบเลยพี่น้องเนาะทั้งเรือนตรงข้ามใกล้เรือนประตูโจย แต่ก่อนเนาะพี่น้องนะพู้หลังนั้นเนาะ คือเหลือแต่ต่อบัดนี้เนาะ อา
แม่ ยังเหลือแต่ เหล้าและ
เออบัดนี้เหลือแต่เล้าข้าวบัดนี้
<laughs> โดย
แม่นบ่เล้าข้าว
แม่นแม่
อืม ส่วนหลายบ้านเรา อยู่เขตนี้แถวบ้านบ่าวชาลีคือกันเนาะสิ เอาเล้าข้าวไว้กับ ใกล้เรือนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็มีหลายหมู่บ้านอยู่พี่น้องเนาะเฮ็ดเล้าข้าวไกลไกลไกลเรือน เนาะ
ยัง
จักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะจักคือกัน
เฮือนหลังนั้นบ่
แม่น พี่น้องเนาะให้ทางบ่าวสายฝนเพิ่นจุไฟนึ่งข้าวก่อน หอยกองเมานี่ก็ เฮ็ด โอ้ยมืดได้บ่เสียนี่
ฮะ
มืด
เสียรอเบิดติ
เสียรอเบิดคนปากกันรอหนึ่งเออนี่แหละ
โอ้ย เสียรอนั่นกะ
เออ
เสียรอ
เอาสบายดีเนาะบ่าวแสนสบายดีเด้อเนาะ
เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อกัน EP 2พี่น้องเอ้ย
ยิงยาวเลยเนาะ
ยิงยาวเลย EP 2เออครับ
เอาให้คุ้มดีเนาะมามื้อแรกอะโพดว่า
มื้อแรกเด้ มื้อแรกก็ต้องสัมภาษณ์หลายหน่อยนึง
เออ
มื้อแรกเด้บ่แสน
เนาะ
แต่มื้อต่อมานี่จักสิสัมภาษณ์หยังบัดนี้
เออ ก็สิสัมภาษณ์หยังบ่สิมาสัมภาษณ์แล้วเนาะมาแต่ บ่สิมาสัมภาษณ์เออ
ก็มาเยี่ยมมายามนี่แหละก็เว้าเล่นเว้าหัวกันซื่อๆนะพี่น้องเอ้ย
เออมันกลายยามสัมภาษณ์มาแฮงเลย
มาเยี่ยมมายาม
เพื่อนจนแล้วเลย
มีหยังบ่แสนมาฝากมาต้อนบ่าวสายฝนมื้อนี้
ก็มีเครื่องอยู่เครื่องกินนั่นแหละมาให้เพิ่นมื้อนี้
อืม
เครื่องอยู่แนวกินมาให้ทางน้องเพิ่น เครื่องซื้อมื้อเช้านี่แหละพี่น้องเนาะ อยู่นำร้านซึ่งอยู่ในร้านนั่นแหละก็มาให้ทางพี่ทางแม่เพิ่นจัดชุดไว้4ชุดเนาะ มาแต่ว่าก็บางเคสก็ยังทันได้ไปฮอดดอกแต่ว่าก็ อันนั้นก่อนซี้นะ
เป็นชุดยังชีพบ่บ่แสน หรือว่าจั่งใด
โดย ก็บ่แม่นว่าชุดจั่งซี้มันก็ชุดเครื่องครัวนี่แหละ
ชุด เครื่องครัวเนาะ
อ่า
อ๋อชุดเครื่องครัว
โดยชุดเครื่องครัว
โอ้
มันยังแล่นเนาะ
แม่นๆ
มันก็ได้เคลื่อนที่ตลอดแหล้วนี่เนาะ
<laughs> ຈຸໄຟ
ต้องเอาไม้ก็เอาไม้นั่นแหละมาให้เพิ่นน้องตู้โจยไว้สาติบข้าวหั้นแหละ
ໄມ້
บ่มีหยังดอกพี่น้องเนาะเฮาก็ ตอนแรกก็ว่าสิขึ้นมาแล้วก็ ไปเข้าจุดสุมนำแน่แต่ว่ามันจ้อครับพอดีว่าอาจารย์เพิ่นก็สิเดินทางมามื้อนี้แหละ
ໂດຍໂດຍ
เตรียมสิขึ้นเรือนน้องเตี้ยเลยเด้วันที่14นี่
ໂດຍ
ก็เลยว่าบ่ฟ้าวเข้าไปให้วิดขึ้นเรือนเพิ่นก่อน
ຄືເຮືອນນ້ອງເຕ້ຍກ່ອນເນາະ
วิดขึ้นเรือนน้องเตี้ยก่อน
ยังบ่ได้ขึ้นบ่เฮือน
ຈັ່ງຊິ
ยังอยู่มันจ้อเลยนะ เพื่อเราเตรียมเครื่องเตรียมหยังมันเข้าไปมันก็ทางลำบากในช่วงนี้ฝนตกแฮงลำบากแหละทางน่ะ
ເພາະວ່າມັນເປື້ອນ ເນາະ
มันต้องเอายางแล้ววะเนาะมัน
ພວກຢາງໃນລົດຊີ້ເນາະ ມີບໍ່? ຈຸໄຟກໍຈຸໄຟແຕ່ລົມ ຊ້ຳເນາະ
อันนี้มันเป็นกระหลาดมันเป็นเจี้ยมันบ่ติด นี่ถ้าว่าเจ้าสิเฮ็ดสูตรนี่นะว่าสิบอกสูตร
ມີສູດບໍ່ວ່າແຊນ?
โอ้ยกลัวฮอดอันว่า กลัวฮอดอัน ขีดใส่เจี้ยนี่อยู่มั้ยซะ
ແມ່ນບໍ່?
เออ
ເອົາໆ ໂອ້
อย่างย้านแต่ลมนี่แหละ
ນີ້ຫັນປາກເຕົາທີ່ຫັນອອກມາຈາກລົມເດ້ ມັນ ຈັ່ງບໍ່ພັດ
มันกับไผบ่ได้แหละ
ไปทางนี้เนาะ
ແມ່ນ ມັນຈັ່ງລົມພັດບໍ່ຫຼາຍເດ້ ເພາະວ່າລົມພັດທາງພີ້
มันต้องมียางรถนะเออ โอ้บัด
ໄກ່ເຂົ້າເຮືອນບໍ່ ຈັກໜ້ອຍ ຈັ່ງບໍ່ສາຍຝົນຊິໜຶ້ງເຂົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ติด กับเขามานึง
ລຸ້ນປີນນັ້ນເທິງຄືຂຶ້ນເອົາເຂົ້າສານພີ່ນ້ອງເອີຍ
ว่าจะไป
เออ
แก่ห้องสิมาเข้าวันนี้บ่รู้จักในสีขาว
เออ
<laughs> ບໍ່ມີກະແຈ ອັນກະແຈເຂົ້າເຮືອນເດ້
เออ
ໄດ້ປີນ ຄືຂຶ້ນ ໄປເອົາເຂົ້າສານ
ปีนขึ้นเลย
ปีนเลย
ມາ ພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ອັນມາເຂົ້າກິນໜຶ້ງເຂົ້າ
มีข้าวสิกินห่วยนี่ข้าว
เอ้าเขา เอ้า
ລັອກເດ້ບໍ່ແຊນ
เพิ่นล็อกไปเมื่อคืนนี้นะ
เขาอยู่นี่บ่ได้มีบ่จ้ะ
ກໍນີ້ເດ້ ເອົາ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ເຮືອນຕົວນີ້ແຫຼະ
เขา เห็นมีอยู่
เออ
หมาเมื่อเช้า
ປີນຄື ຕົວນີ້ແຫຼະເຂົ້າໄປ
มันต้องแบ่งกุญแจกันว่าซั่นบอกอยู่ ก็แบ่งกุญแจห้องตู้โจรเฮาก็เข้าไปก็บ่ว่าสิไปเอาสิไปลักอิหยังของกันก็เอาแนวสำคัญอยากได้เข้าได้น้ำสิแหล้วมันสิเป็นหยัง
<laughs>
โอ้มันบ่ได้เนาะเนาะ มันมอดไวเลยเนาะบ่ได้ดอกไม้นี่นะ มันเป็นไม้ที่แบบว่าบ่นั่นปานใด
ບໍ່ມີຢາງມີຫຍັງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຈູດ
ต้องเอายางเกิบขาดยางผมว่าจุมันจังที่มันขีดกับไผเรืออะไรใช่ไหมมันแตกที่มือได้ไหมสิเนาะ
ຄຳຊິ
เออบุ่มแล้วนี่
<laughs> เออพอไม้นี่มันก็มันบ่ได้ลุกตลอดปานใดนี่มันเป็นบางไม้เด้จังเฮ็ดสิได้กะ
แม่ บ่คือไม้กุ้งเนาะไม้อันนะ
เออ ไม้นี่มันเป็นไม้
ມັນບໍ່ມີ ຢາງເດ້
มันบ่มียางมันก็บ่ไหม้มันเป็นไม้ อันว่าไม้ม่วงมันเป็นไม้มันบ่ติดเด้
ມັນຕ້ອງໄມ້ມີຢາງ ມັນຈັ່ງຊິ ຕິດເດ້ ຕິດຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນ
นั่นดิ มันยากอะแหละกว่าสิ
ລົມພັດ
แม่น
ລົມພັດເດ້ ປະເດັນມັນຄືລົມພັດບາດນີ້ ເດ້ ຄ່ອຍຕິດໄປນະ.
เด้มันเข้าธรรมดาเด้
ລົມແຮງບາດເນາະ.
ໂອ້ຍ.
ເອົາ ປົກໄວ້ ປົກໄວ້.
ມາໂລດ.
ໂອ້ຍ ຍາມນີ້ລົມເລີຍ ຍາມນີ້.
ໂດຍ.
ຍາມເຮົາກໍມອດ ຕ້ອງຫາແນວ
ພາໝໍ້ໄດ້ມາຂັງລົມໄວ້.
ມີກະປ້າໄວ້ແລ້ວ ໄວ້ນອນເຢັນ.
ສົມຜົມສົມຮອຍ ເວລາແດດຮ້ອນນີ້ ນອນຢູ່ຜາກະຕາດນີ້ເດ້ ຈັ່ງເຢັນແດ່.
ສອງແບບ ບ້ານສອງຫຼັງ.
ບ້ານສອງຫຼັງ ບ້ານຈັດສັນເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ຕິດເດ້.
ລົມພັດເດ້ວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ ຕ້ອງມີຢາງອ້ອຍມັນ ເພາະວ່າມັນເປັນໄມ້ທີ່ແບບວ່າມັນບໍ່ມີເຊື້ອໄຟແບບວ່ານັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້.
ມັນຕ້ອງມີເຊື້ອໄຟເນາະ ມັນບໍ່ມີຢາງ ມັນຕ້ອງມີຕົວລໍ້ເດ້.
ໄມ້ອ້ອຍໄຟ.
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 ຢາງບໍ່? ໂຄມບໍ່?
ໂຄມມາຈຸດເລີຍ.
ໂຄມມາຈຸດເລີຍ.
ວ່າຈະເອົາໄປຫົວໄດ້ບໍ່ນີ້ກະເນາະ.
ບໍ່ມີອັນພວກອັນກະຕຸກກະຕິກນັ້ນບໍ່ ມາຈູດ?
ບໍ່ມີ. ຕິດແລ້ວ.
ບັດຊິຈູດບັດໜ້າກໍຍາກຢູ່ເດ້ບັດ.
<laughs> ບໍ່ມີຢາງຕິ.
ມື້ແລງໄປຫາລູກກ່ອນ ກິນໄດ້.
ຈັ່ງໃດເນາະ.
ເບິດຫົວເລີຍວະ.
ຕິດບໍ່ ຕິດບໍ່? ໂຄມ ຈຸໂຄມບໍ່ເນາະ. ລົງທຶນຈຸໂຄມເລີຍ ເຮັດໄຟ ຫ້ອຍໄຟ. ໂຄມເກົ່າ.
ໂຄມເກົ່າແຕ່ເຫິງໆແລ້ວ.
ເປັນນຳໄມ້ນະ ໄມ້ມັນບໍ່ ຕ້ອງໄປຫາໄມ້ມາ ໄມ້ ເວລາມັນຖືກໄຟກໍມັນກໍບໍ່ລຸກເນາະ.
ແມ່ນ.
ຍາມຝົນມັນບໍ່ຢາກຕິດເນາະ.
ເພາະວ່າມັນປຽກເດ້.
ມັນປຽກ.
ຕ້ອງໃຊ້ຖ່ານຍາມ ຖ່ານໄຟ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຜິດພາດປະການໃດຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ລຳລາໄປກ່ອນແລ້ວ ບ່າວແສນເນາະ ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ນ້ອງເນາະ. ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໂປດຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ລຳລາໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ບ່າວສາລີແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຖ້າວ່າຄຳຈາໃດເນາະ ເວົ້າບໍ່ມ່ວນນຳຫູພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຄຳຈາໃດເວົ້າບໍ່ມ່ວນນຳຫູພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກທ່ານເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ລຳລາໄປກ່ອນແລ້ວເນາະ ກັບຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.